ช่วยสัตว์ผู้หิวโหยจากซีเรีย หลังสวนสัตว์ถูกทิ้งร้างไร้คนดูแล บรรดาสัตว์ที่หิวโหยได้รับการช่วยเหลือจากสวนสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งในพื้นที่ ALEPPO ของซีเรีย เมื่อสงครามเริ่มขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด บรรดาพนักงานดูแลสวนสัตว์ต่างก็พากันหนีความตาย ทิ้งให้เหล่าสัตว์พวกนี้อยู่ไปตามมีตามเกิด สิ่งมีชีวิตที่น่าสงสารเหล่านี้ถูกทิ้งให้หิวโหย ผอมแห้ง และได้รับบาดแผลทางจิตใจที่ต้องมาเห็นเพื่อนๆค่อยๆตายไปทีละตัวทว่าในที่สุดสิงโตสามตัว เสือโคร่งสองตัว หมีสองตัว และไฮยีน่าอีกสองตัว ก็ได้ถูกอพยพไปยังศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพในตุรกี ในโครงการร่วมทุนระหว่างองค์กรการกุศล Four Paws และรัฐบาลตุรกี สัตว์เหล่านี้จะได้รับการตรวจสุขภาพ เนื่องจาก Four Paws กำลังพยายามหาบ้านใหม่ให้กับพวกมัน องค์กรการกุศลมีแผนจะเปิดตัวภารกิจกู้ภัยครั้งที่สอง เพื่อช่วยสิงโตอีกสองตัว และหมาป่าอีกสองตัว จากสวนสัตว์แห่งเดียวกันนี้ ALEPPO ซึ่งขณะนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาล นับได้ว่าเป็นพื้นที่ที่เกิดการต่อสู้ที่ดุเดือดมากที่สุดแห่งหนึ่ง ในสงครามนานหกปีของซีเรีย